อยากขายครับเทรลเลอร์หน้ายาวหกล้อนะครับ ดูเครื่องครับ เบรกทิฟฟี่นะครับ ทำใหม่ เครื่องโอเคครับใช้ได้อยู่ครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่ครับ ซื้อมายังไม่ได้ใช้งานนะครับ ดูเดี๋ยวดูทุกจุด นี่ครับทีเด็ด ทิฟฟี่ของเมกาครับ มอลมเมกาเนาะ เจ็บครับ ชุดนี้ บอกเลย คัสซีพ่นสีใหม่ครับ ทั้งเส้นเนาะ หกล้อเพลาใหญ่นะครับ เทรลเลอร์ เหมาะสำหรับคูโบต้าครับ เพราะว่าของผมมีนี่ครับรถเกี่ยวผม รถเกี่ยวไอ เอส ห้าพันครับ เอส ห้าพัน มันใหญ่เกินครับดูครับดู จอดเทียบกันแล้วมันใหญ่เกินครับใส่ไม่ได้ครับ ก็เลยจำเป็นต้องขายครับ ชุดเบรกนี่ ปั๊มในนี่เปลี่ยนหนึ่งลูกครับ เช็ครับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเรื่องเบรก คัดซีก็โอเคครับคัดซี ใช้ได้ครับ ดูครับ คัดซีผมพ่น เองกับมือครับ ดูครับคัดซี สวยกิ๊กครับ ทำว่าจะทำใช้งานเองครับ แต่ใส่รถไม่ได้ครับเสียดายมากครับ ดูครับ ดู ช่วงล่างใหญ่ครับ หกล้อครับ อยากขายครับ <laughs> ทำใช้เองกับมือครับแต่ไม่ได้ใส่ครับขึ้น เอส ห้าพัน ขึ้นได้นะครับ แต่มันใหญ่เกินครับ ผมกลัวเนาะ กลัวพวกดินยุบหรืออะไรเงี้ย เหมาะสำหรับคูโบต้าครับหกล้อ ไม่ไม่ได้ทำอะไรครับหางใช้ได้ปกติเนาะ โอเคครับตามนั้นอยากได้รายละเอียดอะไร สอบถามใหม่ครับ เล่มชุดโอนพร้อมครับครบครับ โอเคครับขอบคุณครับ